สวัสดีครับร้านซับโพไพแทรกเตอร์ครับ by ช่างยูอนุพงษ์โพไพร ครับวันนี้พามาชมสินค้าตัวใหม่ครับเป็นรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ G Cabin ครับเป็นตู้แอร์ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปีห้าเก้านะครับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ชั่วโมง คันนี้เช็คสภาพพร้อมใช้ครับเครื่องเกียร์ดีเลี่ยมพร้อม แท็กใหม่คู่นะครับ ปากข้อเลทครับ สำหรับราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ปากคอเลทครับ ออเกอร์เป็นของ ดี ซี เจ็ดสิบ พัดนะครับคันนี้ ออเกอร์เปลี่ยนออเกอร์เป็นของตัวพัดแล้ว ไม่ติดคอครับไม่พันคอครับ ท่านใดที่กำลังมองหารถเกี่ยวไว้ใช้งานนะครับตอนนี้รถเกี่ยวใหม่ของคูโบต้าไม่มีขายแล้วนะครับ รถใหม่ไม่มีขายแล้วท่านใดกำลังมองหารถคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี ครับแบบอุ้มนะครับเชิญได้ที่บ้านโพชัยครับตำบลโพชัยอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม หรือว่ามาทดลองขับได้นะครับ ครับตอนนี้กำลังพาชมวิดีโอการงานนะครับของรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัดนะครับ ดี เจ็ดสิบ จี Cabin ครับขอไป ครับสำหรับรถคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด นะครับ หรือว่าติดตามทางช่อง YouTube Facebook ของอนุพงษ์โพไพรได้ ครับทางร้านเราเน้นย้ำว่าขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ ครับท่านใดสนใจนะครับราคาเริ่มต้นที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็น เก้าสิบห้า จี เอ็ม คันนั้นขายตามสภาพนะครับ ทางร้านเราตอนนี้มีรถไว้บริการ เกี่ยวข้าวหรือว่ามีคนอยากซื้อก็ขายนะครับ จำนวนประมาณแปดคันนะครับ ราคารถต้นที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตลอดตอนนี้กำลังพาชมวิดีโอการงานของรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับคันนี้เป็นแบบคาบิน อุ้มคาบินครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบอุ้มได้หนึ่งตัน ขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับไม่มีผ่อนชำระรายปีรายเดือนนะครับ คนขับใจเย็นนี้เกี่ยวเกียร์ เอ็ม นะครับไม่ใช่เกียร์ไฮ ไปเรื่อยๆครับ ครับท่านใดกำลังมองหารถเกี่ยวไว้ใช้งานนะครับคันนี้ก็ไม่ผิดหวัง ทางเราเช็คสภาพพร้อมใช้เรียบร้อยเอาไปทำงานได้เลยครับหาเงินได้เลย ตอนนี้เป็นรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี แบบคาบินนะครับเป็นตู้แอร์ จดทะเบียนปีห้าเก้าเครื่องเกียร์ดีเลี่ยมพร้อมครับ ราคาย้ำอีกทีครับ อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เอ ตอนนี้เป็นปากคอเลดเรียบร้อยนะครับ ปากคอเลด แท็กไมคู่ ออเกอร์เป็นของ เจ็ดสิบ จี พัทนะครับตัวนี้ ครับ กำลังพาชมวิดีโอการงานของรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี คาบินนะครับเป็นตู้แอร์ เครื่องเกียร์ดีเลี่ยมพร้อมจดทะเบียนปีห้าเก้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าชั่วโมงนะครับคันนี้ แท็กใหม่คู่ปากคอเลด เช็คสภาพพร้อมใช้เรียบร้อย ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด นะครับ หรือติดตามทางช่อง YouTube Facebook ของอนุพงษ์ โพธิ์ไพร หรือติดตามทางช่อง YouTube Facebook ของซับโพไพแทรกเตอร์ได้ หรือว่าอยากจะมาทดลองขับเชิญได้ที่บ้านโพชัยตำบลโพชัย อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม โดยผมช่างยูอนุพงษ์ โพไพรนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ